สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai Podcast ครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาคุยเรื่องที่น่าสนใจมากๆเรื่องหนึ่งครับ เชื่อว่าหลายคนคงเคยรู้สึกแบบนี้ครับ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องรีบแต่งตัวออกไปทำงาน กลับบ้าน กินข้าว อาบน้ำ นอน แล้วก็วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนบางทีก็แอบคิดในใจว่า เฮ้ย ชีวิตเราทำไมมันจำเจจัง ใช่ไหมครับ วันนี้เลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับแนวคิดดีๆจากญี่ปุ่นที่เรียกว่าดัทสึโซกุครับ ดัทสึโซกุคืออะไร คำว่าดัทสึโซกุนี้แปลตรงๆว่าการออกจากความจำเจ หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือการตั้งใจที่จะทำอะไรแหวกแนวออกจาก routine ประจำวันของเรานั่นเองครับ ผมขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะครับ สมมุติว่าปกติเราเป็นคนที่ต้องทานกาแฟร้านเดิมที่โต๊ะทำงานเดิมในเวลาเดิมๆทุกวัน วันนี้เราอาจจะลองเปลี่ยนมาถือแก้วกาแฟเดินออกไปนั่งที่สวนข้างออฟฟิศดู หรือชวนเพื่อนร่วมงานที่ไม่เคยคุยกันมานั่งคุยกัน บางทีเราอาจจะได้มุมมองใหม่ๆที่ไม่เคยคิดมาก่อนก็ได้ครับ ทำไมเราต้องการดัทสึโซกุ ลองคิดดูนะครับ ตอนเด็กๆ เราเคยรู้สึกตื่นเต้นกับอะไรง่ายๆไหมครับ เห็นผีเสื้อบินมาก็ชี้ชวนให้เพื่อนดู เห็นก้อนเมฆรูปร่างแปลกๆ ก็จินตนาการว่ามันเป็นสัตว์ประหลาด หรือแม้แต่การได้เห็นดอกไม้เล็กๆข้างทางก็ทำให้อยากเด็ดมาดม แต่พอเราโตขึ้น เรากลับกลายเป็นคนที่มองข้ามความมหัศจรรย์เล็กๆน้อยๆพวกนี้ไป เพราะเรามัวแต่จมอยู่กับงานกับ routine ที่ต้องทำซ้ำๆทุกวัน จนลืมไปว่าโลกรอบตัวเรานี่มันมีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะเลยนะ นักปรัชญาชื่อดังอย่างซอเรนเคียเคเกอร์เคยพูดเรื่องนี้เอาไว้น่าสนใจมากครับ เขาเรียกมันว่า rotation method หรือวิธีการหมุนเวียน ซึ่งก็คือการตั้งใจเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมหรือกิจกรรมที่เราทำเพื่อป้องกันความเบื่อหน่าย เขาเชื่อว่าชีวิตจะจืดชืดลงเรื่อยๆ ถ้าเราทำอะไรซ้ำๆที่ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วเราจะเริ่มต้นยังไงดี ผมมีไอเดียง่ายๆมาแนะนำครับ ข้อที่ 1 ลองเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้าน ปกติขับรถกลับบ้านเส้นทางไหน วันนี้ลองเลือกเส้นทางใหม่ดูครับ อาจจะเจอร้านกาแฟเก๋ๆ ร้านอาหารอร่อยๆ ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนก็ได้ 2. ลองชิมอาหารแปลกใหม่ ถ้าปกติเราทานข้าวกะเพราทุกวัน วันนี้ลองเปลี่ยนไปทานอาหารญี่ปุ่น เกาหลี หรือแม้แต่ร้านอาหารไทยฟิวชั่นดูครับ หรือถ้าใครชอบทานกาแฟดำทุกเช้า ลองเปลี่ยนเป็นสั่งชาเขียวมัทฉะดูบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศไปเลยครับ 3. ปรับกิจวัตรตอนเช้า แทนที่จะตื่นขึ้นมาแล้วรีบเช็คไลน์ เช็ค Facebook ลองตื่นเช้าขึ้นอีกนิด ออกไปเดินในสวน ทำสมาธิ หรือจะนั่งจิบกาแฟชิลๆดูพระอาทิตย์ขึ้นก็ได้ 4. เปลี่ยนมุมทำงาน ลองย้ายโต๊ะทำงานไปนั่งตรงมุมใหม่ของออฟฟิศ หรือถ้าทำงานที่บ้านก็ลองย้ายโต๊ะไปที่ตรงระเบียง หรือมุมที่ไม่เคยนั่งทำงานมาก่อน บางทีการเปลี่ยนมุมมองก็ทำให้เราได้ไอเดียใหม่ๆก็ได้ครับ และ 5 ลองอ่านหนังสือแนวใหม่ เช่นถ้าปกติชอบอ่านนิยายรัก ลองเปลี่ยนมาอ่านหนังสือแนววิทยาศาสตร์ดูบ้าง หรือถ้าปกติชอบอ่านหนังสือธุรกิจ ก็ลองหยิบนิยายแฟนตาซีมาอ่านเล่นๆดูก็ได้ครับ ประโยชน์ที่ได้จากดัทสึโซกุที่น่าสนใจคือการทำแบบนี้ ไม่ได้แค่ทำให้ชีวิตสนุกขึ้นนะครับ แต่มันยังดีต่อสมองด้วย นักวิทยาศาสตร์พบว่าเวลาที่เราทำอะไรใหม่ๆ สมองของเราก็จะสร้างเส้นใยประสาทใหม่ๆขึ้นมา และยังปล่อยสารโดพามีนออกมาด้วย ซึ่งสารตัวนี้แหละครับที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุข กระตือรือร้นและอยากค้นหาสิ่งใหม่ๆ แถมการทำอะไรที่แปลกใหม่ยังช่วยเพิ่มสมาธิด้วยนะครับ เพราะสมองต้องตื่นตัว ต้องคิด ต้องปรับตัวกับสิ่งที่ไม่คุ้นเคย ซึ่งต่างจากตอนที่เราทำอะไรซ้ำๆที่สมองจะทำงานแบบอัตโนมัติไม่ต้องคิดอะไรมาก สมดุลระหว่าง routine กับการเปลี่ยนแปลง แน่นอนครับว่าการมี routine ก็สำคัญ มันทำให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพจัดการชีวิตได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเราติดอยู่ใน routine มากเกินไป ชีวิตก็อาจจะรู้สึกจืดชืด ขาดสีสัน นั่นแหละครับที่ดัทสึโซกุจะเข้ามาช่วยได้ เหมือนที่นอร์แมนวินเซนต์เพียวเคยพูดไว้ว่า คิดตื่นเต้น พูดตื่นเต้น แสดงความตื่นเต้นออกมา แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่มีชีวิตชีวา ชีวิตจะมีความหมายและน่าสนใจมากขึ้น วันนี้ผมหวังว่าเรื่องราวของดัทสึโซกุจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนกล้าที่จะออกจากกรอบเดิมๆบ้างนะครับ ไม่ต้องทำอะไรใหญ่โต แค่เริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน แล้วค่อยๆสังเกตว่ามันทำให้เรารู้สึกยังไง เพราะบางทีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ก็อาจนำมาสู่การค้นพบครั้งใหญ่ในชีวิตก็ได้ครับ ใครจะรู้ ถ้าคุณผู้ฟังได้ลองทำตามวิธีที่ผมแนะนำไป แล้วเกิดประสบการณ์ดีๆ อย่าลืมมาแชร์ให้ฟังกันบ้างนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า วันนี้สวัสดีครับ